ลิซ่าหน่อยเดลิซ่าลิซ่าพักขมลพักขมล พักขมล
คุณลิซ่าภัคมลนะครับสสบัญชีรายชื่อนะภัคมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็พูดถึงเรื่อง การฟื้นฟูน้ำท่วมหาดใหญ่ นะที่บอกว่าต้องจัดการให้มีน้ำและไฟได้ใช้ทุกพื้นที่ภายใน2วัน และยังมี เขาก็เสนอนะบอกว่าเสนอ5ข้อ ที่รัฐบาลต้องเร่งมือทำให้ได้ภายใน7วันก็อย่างเช่น
อืม
สั่งปูพรมบิ๊กคลีนนิ่งนะทั้งเมืองอย่าทำแบบกระจัดกระจายเพื่อเปิดเมืองรับปีใหม่นะเศรษฐกิจจะต้องฟื้นมาทันช่วงปีใหม่รับนักท่องเที่ยวมาเลสิงคโปร์ต้องระดมพลไม่ใช่แค่กวาดถนนแต่ต้องเข้าช่วยล้างบ้านตรวจเช็ควงจรไฟฟ้า ให้บ้านผู้สูงอายุและคนตัวเล็กตัวน้อยที่ทำเองไม่ไหวนะ ปัญหาเรื่องรถจมน้ำทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เป็นวิกฤตขนส่งในเมืองนะปกติไม่มีขนส่งสาธารณะอยู่แล้วที่หาดใหญ่เนี่ยคนรอบนอกเข้ามาทำมากินไม่ได้มันเป็นวิกฤตคนจนเมืองคนหาดใหญ่หมดทางหากินรัฐต้องตั้งหน่วยซ่อมเคลื่อนที่
อืม
ต้องตั้งจุดบริการซ่อมฟรีอะไรต่างๆก็เสนอไปรถโดยสารฟรีต้องมาระหว่างที่รถชาวบ้านพัง ก็ต้องจัดรถโดยสารสาธารณะวิ่งวนรับส่งฟรีในเขตเมืองและเชื่อมต่ออำเภอใกล้เคียง หรือระบบเยียวยาจ่ายไวจ่ายจริงเลิกพิสูจน์ความจนยกเลิกขั้นตอนยิบย่อยทั้งหมด
อืม
นำเทคโนโลยีมาใช้เลิกให้ชาวบ้านถ่ายเอกสารบัตรประชาชนเปียกน้ำไปต่อแถวลงทะเบียนให้ใช้ข้อมูลพิกัดมือถือหรือภาพถ่ายดาวเทียมจิสด้า
อืม
ซ้อนทับทะเบียนบ้านแล้วโอนเงินเข้าบัญชีไปเลย นะแล้วก็พูดเรื่องซอฟท์โลนให้กับ SME นะจาก1ล้านบาทเป็น5ล้านบาทนะ
อืม
แล้วก็ฟื้นฟูเรื่องสุขภาพสังคายนาข้อมูลผู้เสียชีวิตนะซ่อมโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็รพสต.ต้องกลับมาใช้งานให้เร็วที่สุด
อืม
หยุดตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
อืม
ขอเรียกร้องให้นายกอบจ.สงขลาและผู้มีอำนาจเงินเป็นพันๆล้านเอาแต่สร้างถนนอย่างเดียว นะให้มาอัดฉีดซ่อมโรงเรียนซ่อมโรงพยาบาลซ่อมวัดมัสยิดให้กลับมาใช้งานได้
อืม
อะไรแบบนี้ก็เสนอมา 4-5 ข้อ
อืมอืม
นะครับ
อืมแล้วไงต่อไป
ก็แค่นี้นะคือหลายอย่างเขาก็ทำอยู่แล้วไงไอ้ big cleaning เขาก็ทำอยู่แล้วนะ
เออ คือควรจะทำมากกว่าที่มากกว่านี้ควรทำอะไรรู้ไหมพระขมล คือทำความจริงให้ปรากฏอืมทำความจริงให้ปรากฏนะคะอย่าไปขีดเส้นใต้ใครเลยเอาตัวเองเถอะตัวเองไปช่วยชาวบ้านเขาบ้างแล้วหรือยัง เออเนี่ยถ่ายรูป เนี่ยไปยืนเนี่ยฉีดน้ำถ่ายรูปอืม
ดูคลิปแก้วตาไหม
เห็นอยู่ว่า
เมื่อเช้าเปิดเนี่ย
ที่แบบว่ามันมาถ่ายตรงนี้สิจะได้เห็นน้ำท่วม
ให้เห็นน้ำด้วย คือเป็นแบบ
เออ
คอนเทนต์มาก่อนเลยอะ
คือ ขอร้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะฮะขอร้องเลยหยุดเลือกพรรคส้มเข้ามาได้แล้ว
เออ
คือแต่ละคนที่ไปทำคลิปทำคอนเทนต์เนี่ยมันไม่มีจิตใจอ่ะ
เออ
มันไม่มีหัวใจอ่ะพี่ก้อง
เออ
มันจะเอาแต่เรตติ้งมันอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวขอดูอีกทีได้มาเผื่อคนยังไม่ได้ดูรายการเช้านะเมื่อเช้าเปิดไปรอบนึงแล้ว
เออเอออ่ะ อ่า พี่เห็นมาวันก่อนนะพี่ว่าโอ้ตาย
แล้วเขาไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดไม่มีหางเสียงอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เออพูดไม่น่าฟังเลยอ่า
มีอะไรก็บอกนะ ค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างสุขภาพ เรื่อยๆใช่ไหมเออเรื่อยๆแต่สุขภาพจิตยังดีอยู่นะยังสดใสอยู่ใช่ไหม นี่ถ่ายแล้วเห็นน้ำตรงนี้ได้ไหมคะมาตรงนี้หน่อยโอเคมีอะไรก็บอกนะ
อ่าอ่า
<laughs>
อ่าถ่ายแล้วได้เห็นน้ำนี่นะ
น้ำท่วมด้วย
โอเคแล้วมีอะไรก็บอก
อืมอืมมีอะไรก็บอกนะ
อืม
คือไม่มีหางเสียงไม่เป็นไรไง
เออ
แต่ถามว่าไม่มีหางเสียงแล้วช่วยเขาจริงหรือเปล่า มีอะไรก็บอกว่าช่วยเขาจริงหรือเปล่า คือวันนี้เนี่ยนะคะเพจพรรคประชาชนเนี่ย โพสต์ข้อความว่า หรือว่าจะเอาภัยพิบัติน้ำท่วมมาปกปิดข่าวสแกมเมอร์คิดว่าคงไม่เร็วขนาดนั้น
เฮ้ยคิดได้ไงวะเนี่ยเออ
เขาไม่ได้ปกปิดข่าวสแกมเมอร์เหมือนกับมีการพูดกันว่าปกปิดจำนวนศพอ่ะแล้วคนด่าบอกว่ามึง
เออเออ
เขาจะปกปิดข่าวจำนวนศพทำไม
เออ
รัฐเยียวยาให้2 ล้าน
ญาติเขาจะยอมเหรอ
มึงก็คิดไปได้เด้อ
นี่ไม่ใช่เขมรนะไม่ใช่
อืม
มีฮุนเซนเป็นนายกจะทำอย่างนั้นได้
อืม